ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก Citizen นะครับ ที่เพิ่งทำเสร็จหมาดๆเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็หลายๆคนสงสัยใช่ไหมที่อยากได้ขอแบบเล่น roleplay ลื่นๆสบายๆก็เป็นอันนี้นะครับ ดู FPS นะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ104 105ครับ ก็จะเป็น Citizen แบบ คือภาพประมาณนี้คือภาพมันจะเงานะครับผม ตอนนี้ผมปรับภาพ1,600มันก็เลยได้ประมาณนี้ เดี๋ยว จะล็อก FPS ไว้ก่อนนะเพราะว่าการ์ดจอผมก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แต่คืออันเนี้ยคือเส้นเนี้ยคือจะมาบอกคือมันจะดีมาก เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ คือเล่น roleplay ได้สบายๆไม่ต้องกลัวว่าคุณจะโดนแบนครับ ไม่โดนนะครับ 100%นะครับ Citizen นี้คือผมรับประกันด้วยนะครับนี่นะถ้าหลายๆคนสังเกตจะเห็นโต๊ะเนี่ยเห็นไหม มันจะมีสีขาวๆเรืองแสงอะครับ เห็นไหมครับเนี่ยนะประมาณนี้ Citizen อันนี้นะครับ ก็นี่จะมีเรืองแสงเห็นปะ นะ ย้อนคลิปดูก็ได้ลองสังเกตดูเนี่ย ประมาณนี้ครับ ก็จะช่วยให้แบบคนที่คอมไม่แรงแต่อยากเล่นภาพสวยได้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ เล่นได้ทั้งภาพสวยแล้วก็อะไรประมาณนี้เลยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ Citizen นี้ก็อาจจะไม่ได้เล่นอะไรให้ดูมากเพราะว่า <laughs> ผมรีบไปฟังพระสวดแต่ละเพราะว่ามีงานศพเนาะที่บ้าน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ ไปละครับเราไว้เจอกันครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์พี่ด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ